สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับแอนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนนี่อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนะคะ วันนี้มาทำอะไรไม่ได้มาทำอะไรมาตรวจงานจ้า ตอนนี้แอนนี่กำลังทำการแต่งรถอยู่ด้วยกัน 2 รุ่นนะคะ จะเป็นตัวกระบะตัวเตี้ย1รุ่น แล้วก็ Xpander Cross อีก 1 รุ่นนะคะเดี๋ยวแอนนี่จะพาไปดูว่าตอนนี้ช่างเขากำลังติดตั้งอะไรไปบ้างนะคะ มาค่ะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวแอนพาคุณผู้ชมมาชมในส่วนของกระบะกันก่อนละกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแคปเตี้ยเนาะ ว่าตอนนี้ทีมช่างเขากำลังจะมาทำอะไรนะคะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวแคปเตี้ยนะคะ ที่คุณผู้ชมกำลังรับชมเนาะเดี๋ยวเขาจะมีในส่วนของการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ติดตั้งสเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวแอนนี่ค่อยอัปเดตให้คุณผู้ชมชมอีกทีนึงนะคะ แต่ตอนนี้เราไปดูในส่วนของ 4 ประตูยกสูงกันบ้างจ้ะไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะว่าเขากำลังทำอะไร มาจ้ะพี่จ๋ามาจ้ามาจ้ามาจ้า ตอนนี้นะคะคันนี้ก็คือพี่ All New Mitsubishi Triton ในรุ่นของ 4 ประตูยกสูงนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Ultra นะคะ เป็นตัวเกียร์ออโต้เนาะตัวนี้ก็ตอนนี้ทางช่างกำลังติดตั้งในส่วนของซุ้มล้อเนาะ แล้วก็ในส่วนของกาบประตูด้านข้างนะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของสกู๊ปฝากระโปรงหน้านะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของติดตั้งในส่วนของกันชนหน้าหลังก็ตอนนี้กำลังทำการติดตั้งเดี๋ยวยังไงอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของ Xpander Cross กันค่ะ มาค่ะต่อมาเรามาดูในส่วนของ Xpander Cross ที่ฮิตตลอดกาลของเรากันเลยนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่คันนี้นะคะ ก็คือคันนี้จะเป็น Xpander Cross ของพี่วัดนะคะ ที่มาจากกรุงเทพมหานครเนาะตอนนี้ทางช่างก็กำลังติดตั้งในส่วนของกล้องรอบคัน แล้วก็ระบบ Blind Spot ให้กับคุณลูกค้านะคะ ซึ่งวันนี้ก็ติดตั้งหลายอย่างอยู่พอสมควรนะคะ ทั้งสครับเพจทั้งจอกลางจอหน้า เบ้าครอบมือฝาท้ายไฟฟ้าก็คือจบอยู่ในพี่ช่างทีมงานของเราเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จยังไง คุณผู้ชมได้รับชมแน่ ๆ แล้วก็จะว้าวตื่นตาตื่นใจมาก ๆ กับพี่ Xpander Cross สีขาวคันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ EP ต่อไปนะคะ โปรโมชั่นเด็ด ๆ ของเซลล์นี่อย่าลืมติดตั้งมาซ่านอย่าลืมติดตามบอกลาลิงกับพันค่ะ อย่าลืมติดตามในช่อง YouTube มิตซูสายไหม by เอกโปรแรง และช่องของแอนนี่เองนะคะ ก็ เพิ่งคลอดมาใหม่ๆเอง เพิ่งคลอดมาได้2-3วันนะคะ คือช่องมิตซูโปรแรง by เซลแอนนี่นั่นเองนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.